พ่อ โหเดี๋ยวนี้เดินสี่ขาแล้วเหรอพ่อ
เขาเท้าเขา
ไม่เดินสองขามันมนุษย์แล้ว แหมโชว์สรรพคุณน่าดูเลย พ่อ ผมกลับมาหาพ่อแล้ว
ใครน่ะ
ผมไง
ฮะ
สุริยคาต
อะไรนะ
สุริยคาต
โอ้ขาดไปถึงว่าจะเหม็นขนาดนี้
อยู่วัดแปรงสีฟันไม่ค่อยมีดิ
ลูกพอแล้วเนี่ย
ใช่อ่ะ
สุริยคาต
ไอ้พ่อ คิดถึง
ลูกขาด
ครับพ่อ
เอ็งเจอแม่หรือยัง
ยังไม่เห็นแม่เลย
ตลอดระยะเวลาร้อยแปดสิบเก้าปี
โอ้โห
โอ้โห
เขารอเอ็งมาจนตอนนี้ลูกกลับคืนสู่อ้อมกอดของพ่อกับแม่
หายใจก่อนพ่อ นี่จะขาดใจ
ไปหาแม่ลูก
ไหนแม่ไหนอะ
นู่นแม่ลูกถ้าไปช้าแม่เอ็งกินขี้แล้วนะ เดี๋ยวจะคุยไม่รู้เรื่อง
เอานี่แม่เหรอเนี่ย
แม่เอง
จำไม่ได้แก่ขึ้นเยอะ
ใครไปเหยียบอะไรมา
แม่ชื่ออะไร
เหม็นอะไร
แม่ชื่ออะไร
แม่ขมิบวันลูก
ขมิบวัน
ขมิบวัน
แล้วพ่อ
อืมทกละถ้วยลูก วันนี้ถามเยอะจัง
แม่ แม่ขมิบวัน ผม กลับ
เฮ้ยหัวพ่อนั่นหัวพ่อนะ
ไอ้ทรพี
ตบหัวพ่อเลยเหรอ
ทรพีลงโพ
ผมลูกชายกลับมาแล้วแม่
ใคร
เอ้า ทำไมแม่จำผมไม่ได้
ไปไหนเนี่ย
แก้ว
พ่อ
ไปไหน
ผมสุริยะคาตไงแม่
เสียแม่แก่มาก
อันนี้ แล้วไปนั่งกับเจ้าได้ไงลูกมา
อ่ะให้แม่นางกระดูก
โอ้โห
มานี่
ไปนอนหนุนหมาเลย
คุยกับแม่ลูก
แม่ยืนจะเสื้อขาด แม่ยืนก่อนแม่เออ
ดีดี
แม่ยืนได้หรือแม่ยืนได้มานานลูก
โอ้โหแม่ เต่าแม่นี่ไม่ธรรมดาเลย
มีอะไรหอม
หัวทั้งเต่านี่เหม็นหมด
กูแม่มึงปะ กูแม่มึงปะ
แม่ไง
คุยกับแม่อี
นะครับ
ลูก
นั่งนั่งก็ได้แม่
แก่มากเลยแก่แก่
นั่ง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 จะได้ไม่เหนื่อย
อะไรนะ
นั่งนั่งนั่งแม่
แม่คิดถึงหนูนะลูกนะ
เออโอ้ย แม่เขารัก
อืม ไอ้หนูต้องเลี้ยงดูแม่ยามแก่นะลูก
แม่แม่ตลอดแหละ
อืม
นี่ลูกชื่ออะไรเนี่ยลูกเขาชื่ออะไร
เอ้า ลูกขาด
ใช่ผมสุริยะคาดเองแม่แม่นั่งดีๆ นั่งนั่งคุย
ไหนนั่งคุยกันดีๆสิ
แม่เนี่ยคิดถึงหนูนะ
ผมก็คิดถึงแม่ตอนนี้เรียนจบแล้ว
ไหนรู้ไหมตอนเองเกิดนะแม่นะท้องได้สิบเจ็ดเดือนนะลูก
นี่คนปะเนี่ย
คนเค
เขา มีแค่เก้าเดือนแล้วคลอด
แม่คลอดหนูเนี่ยตอนอายุสิบเจ็ดแม่ไม่อยากให้หนูออกมาแล้วหนูเป็นหวัดเป็นไข้ง่ายไงเด็กมันก็มอมบางอากาศมันไม่ค่อยดี ทีนี้เนี่ยแม่ก็เลยอั้นให้หนูไว้ตั้งสิบเจ็ดเดือนนะลูก ทีนี้พอหนูกูตอนหนูเกิดเนี่ยหนูรู้ไหม หนูเกิดน่ะ
มันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
แล้ว ทำไมอะแม่ผมเกิดแล้วมันเป็นยังไงล่ะ
แม่น่ะฟ้าฝนน่ะมันผ่าเปียงปังเปียงปัง
พายุเข้า
แม่จะเอาหนูออกมาแล้วน่ะ แม่จะเอาหนูออกมาแล้ว แต่ว่าพายุฮีโกดอะไร
อ่า อีเขียว
ฮีเขียว
อีก
นะ
มันมันมาหลายลูก
มันมาเยอะ
ฮีเขียว
ด้วย
ลูกเนี่ย
ทั้งโกรธทั้งเคียว
มาหลายอย่างเลย
หนูพอแม่เบ่งหนูออกมาน่ะฮีเขียวเลยลูก
พายุเข้า
พายุฮีเขียวเข้าพอดีเลยนะลูก
ฟ้าผ่าเปรียงปาง
เออเออจ้าขาเนี่ยนั่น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 ฟ้ามันผ่า
หล่น
แม่เห็นท่าทางไม่ดี แม่ก็เลยอยากจะเอาหนูออกมาให้จนได้
ฝนหยุดแล้ว
แต่หนูรู้ไหม
ทำไมครับแม่
หมอน้ำแย้ที่ทำคลอดแม่เนี่ย มันทำคลอดหนูออกมา แล้วมันก็ตายอ่ะ มันก็ตายเลยอ่ะ
เป็นอะไรตาย
ฮะ
ไม่มีสาเหตุ
มันตาย
จะเอาแล้วหมอตำแยตายเรื่องอะไรล่ะแม่
แม่แทงมันเอง
อ้าว
แล้วแม่ไปแทงมันทำไมกับทำคลอดผมออกมา
ก็ทำแม่เจ็บปวด อึอึอึมันทำแม่หีเขียว
นะ ไม่ใช่
มัน
พายุ
มันทำแม่ตอนพายุหีเขียวมา เออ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 
อ่ะแล้วไปไงต่อแม่พอผมเกิดมาแล้ว
ไอ้หนูออกมาร้องแหวแหวได้
เราแหว
เออ แต่หนูก็ทำตาโตแล้วเพราะว่าหนูเกิดสิบเจ็ดเดือนใช่ไหมหนูออกมาหนูก็ทำตาโต ไอ้หนูก็พูดว่ากูจะฆ่าพวกมึงให้หมด หนูเกิดมาจะเป็นมาสุขาดหรือเปล่าก็ไม่รู้ไอ้หนูเกิดมาบ้านไฟไหม้ บ้านไฟไหม้ ไอ้หนูเกิดมา แม่ แม่ก็เลยตั้งชื่อหนู
สุริยคาต
ว่า ว่าขาดพี่หน่วย ไอ้ขาดพี่หน่วย แม่เห็นไอ้หนูเป็นเด็กผู้ชายแล้วเห็นแล้วล่ะเห็นเพศเห็นอะไรแล้วไอ้หนูเกิดมาทำทุกอย่างพี่นาดหมด
เอง เลยชื่อว่า
ขาดพี่หน่วย
อ๋อตอนแรกชื่อชื่อนี้
มีประวัติเออแต่ในเมื่อเองโตแล้วพ่อก็ตั้งใจว่าจะพาไปเป็นทหาร
ได้เอ๊ะ
ในเมื่อเองเป็นทหารพ่อจะขอเปลี่ยนชื่อใหม่นะบัดนี้
เออให้ชื่อว่าอะไร
ชื่ออะไรอ่ะ
เองต้องชื่อว่าไอ้คาดกูช่วย
อืม
กลับมาช่วยกู้ชาตินะพ่อคาดกู้ช่วย แต่มึงรู้ไหม มึงไม่ใช่ลูกที่แท้จริงของกู
อ้าว
จะเล่าเหรอคะ
เดี๋ยว
จะ อายเขาหนาพี่
พ่ออย่าบอกว่าผมเนี่ย
โอ้โหเคี้ยวเลย
ไม่ใช่ลูกของพ่อนะเนี่ย
โอ้ยตับ
แม่เป็นไรแม่เขาอยากมา
อะไรอะไร
กูเป็นพ่อบุญธรรม
และพ่อที่แท้จริงของผมนี่คือใคร
จะถามความตอนนั้นแม่มึงเป็นกะลี
ขายกะหรี่พับ
อืม กูรับเลี้ยงเอง
แม่ค้ากะหรี่พับ
แต่กูไม่ กูไม่รู้มันท้องมึงอยู่ กูมารู้ทีหลังว่าพ่อที่แท้จริงของมึงอะ
จะเล่า
ชื่อคอก
เขาก็ได้
คนพ่อมึงชื่อคอกคนใด มึงเกิดมาได้พ่อตะคอกลูก
คน
เขาอะไรพ่อ
จระเข้
คอกตะป่วย
อ๋อ
เขาเขาอะไรนะ
คอกตะป่วย
เดี๋ยวพ่อแล้วพ่อที่แท้จริงผมนี่อยู่ไหนผมจะไปตามหาได้ไงพ่อบอกมา
มึงหาชื่อคอกก็ไม่เจอหรอกเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
เขาเปลี่ยนเป็นไอ้คึก
คืออะไรพ่อ
คึกเอามาพวย
อ๋อเขาเป็นอามันพูดไปครึ่งตัวแล้ว
ใช่
อยู่นี่
เพราะงั้นแม่ถึงได้เลิกกับเขา แต่เขาก็พยายามทำตัวของเขา พยายามหาอะไรมากินเพื่อสร้างเสริมนะลูก เขาไปกินแคงนะหอยแครงนะ
อะไรอ่ะ
แคงไม่มีรวย
ก็เลยเลิกกัน
จริง
ไม่รู้ตอนนี้จะมีแรงหรือยัง
นี่
หอยแครงอ่ะ
มึงไม่ต้องไปตามหาที่ไหนแล้วพ่อมึงอยู่นี่นี่
ฮะ
อ๋อ
พ่ออยู่นั่นแล้ว
โกรธกระดูกพ่อมึง ตอมใจ ไม่ใช่ตอมใจที่ยายอ้อยตายนะ
ตอมใจเพราะอะไรพ่อ
ยายมีผัวใหม่
ฉันอายเขา
ผมร่วง
โธ่
ประวัติหนูยาวมากเลยนะลูก
ประวัติผมยาวขนาดนี้เลยเหรอ
ได้ไปตีพิมพ์ ว่าไงลูกสุริย
เสด็จแม่
หมดแล้วใช่ไหม
ราชัน
เก็บเส้นเกษาไว้นะลูก เกษาแม่ดีที่สุด
กระหม่อมอยากฟังประวัติเสด็จแม่กับเสด็จพ่อบ้างได้หรือเปล่าพระเจ้าค่ะ
ไม่มีหรอกลูก
เสด็จแม่นับวันยิ่งแก่ลงทุกวันทุกวันแล้วนะ
เรียน